สองสามคนบ่ถึงส่ง
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี
ตี
เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องน้องนัดกำลังเสร็จให้ร้านหน่อย
สองกำลัง
อยู่วาบวาบอยู่
ไปว่ากะยะ
กระยะอีทงดำ
อืมครับครับ
กองมาหาก่อน
พี่น้องใจสิขาดบ่
อืม กำลังเสร็จให้ร้านอยู่วาบวาบเด้อพี่น้องเด้อน้องคำนำโซ่ก็ได้เลยผู้ชายพี่น้องเอ้ย
คอมันยังเปื้อนเปื้อนอยู่
ว้าวเป็นตาเพลงอะไรพี่น้องหาก็ได้ หาก็ได้แล้วจัก
สามโลสี่
ได้ได้ตอนจากโมงเลย
หกโมงหานาที
หกโมงห้านาทีเนาะ
เลขลาวมันหกหาเลยนะ
ว้าย หกหาว่าสัตว์แม่น้องอันเนยใส่แต่เลขอย่างเดียว
เฮงๆเด้อ
เฮงเฮง
ให้ป้าเฮงๆนะลูกเด้อป้าสิซื้อเลขลาวมันหกหา
เฮ้ยยังมาจากยังดอก ยังมาจากยังดอกเนาะพี่น้องป้าน่ะอยากได้เลขอย่างเดียว
วันที่ยังก่อนมันนะ วันที่ยังอ่ะ
อืมนางสลอนอยู่ป่าสุด
สบายดีพี่น้อง
แต่ละคน
สบายดีพี่น้อง นางเผาลาน
นางส้มหลานพี่น้องเอ้ยหลานชายห้ามบ่เคยมีผู้ชายก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น
บ่ได้เมื่อบ่ตก
มา
จักหน่อยเนาะ
เมื่ออยู่ดอก ฟังเบิ่ง
ป้า หน้าหน้าตาหลานพี่น้อง
ตัวตัวนี่
โพดโพเนาะ
เอิกบักใหญ่
อืม
โอ้ดูมือนะเอาเอิกไปเสิร์ฟเชียว
แม่เพิ่นก็
ดังมือมืออ่ะแม่ผมอยากกิน
เป็นอันใดตอนมึงเศร้าเมื่อยแล้ว
คนเอื้อนจังสิไปอีนนท์เพิ่นว่าสิ
นมแบบพี่เขา
ตอนนั้น
คือสีสวยๆเพิ่นจังสิมา
ตอนนั้นลูกน่ะเป็น
อืม
เอาหยังบ่เพิ่นว่า
วิน
ฝนตก ฝนตกตั้งแต่มาพี่น้องเอ้ย
เอาละ
ยังยังหยับหยับอยู่
นี่มี ดังกันมือมือคือในโทรทัศน์แม่แม่ผมอยากกินนมแบบพี่เขาชอบ <laughs> มันว่าแบบดังใหญ่นะ
แบบนี้บ่เคยดังดังแบบนี้
อืมดังเขาก็สิดึงไปแหน่
อ่าว่าควรลูก
ควรได้มากเด้อ
ตัวก็ให้ดังแบบนี้
ดังปิ่นขึ้นเทิงบ่ได้ได้เฮ้ย
มาแล้ว มันเป็นตะแพงได้มือมือให้มาบอกกันนั่นไพ่สิบ่แพงมันนะ
น้องป้าหนา โพดโพเลยพี่น้องเอ้ย
หายแต่ตอนออกมา
อืมอยากเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสงสารมึงดูนะมึงดูนะมึงดูหนานะ
เพิ่นก็บ่ขี่รถจักรมา
มือเป็นล้านได้แขนนะบักใหญ่
ซื้อนมมา
นิ้วมือน่ะใหญ่นะเฮ้ย
ซื้อนมผงมา
นิ้วมือบักใหญ่
มือใหญ่เป็นตะยานกระดอกกระเดี่ยคือหนา
แม่น้องแก้มบุ๋มใส่ถุงมือแล้วยันหนาบาดเล็บยาว ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มือกุมกัดมือตัวเอง
แต่ว่าคนหิวไปจากขังหู เด็กน้อยบางคนนี่หิวน่ะอยากหายแล้วปานนี้
มันได้หายนะ
คือบ่สิ
เอาเฮ้ยหายเลย
มันบ่เหี้ยมันก็บ่ปรุง
หิวแฮ
หน้าเพิ่นอีเน่ได้
หน้าคือกันกับเนยน้อยพี่น้องเอ้ย
เอามา
ห่านห่าน ห่าน อืม บาปอีเนยแล้ว ว่าแต่ลานว่าลานนี่ดังแบบนี่ดังแบบได้พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง หรือว่าใหญ่ ใหญ่ไปแล้วจั่งสิเบิ่งออกเนาะแมบหรือบ่แมบ ตอนนี้ยังน้อยจักคือไผ
แบบแบบ ลำแบบก็เสริมเอา
เออ โอ้โหพี่น้องเอ้ยหิวแล้วพี่น้อง
ผู้ชายก็สิไปเสริมดัง
ได้เบิด
ชายก็เสริมดัง
อืม อืม ย้านแมงวันเด้อรักษาดีๆเด้อ
เอาผ้าอ้อมนำมาปก
อืม
เอาสิบ่
อืม ผัวเพิ่นก็ป้อนข้าวเมียเพิ่นพี่น้อง <coughs> ป้อนข้าวเมียเพิ่นวาบๆ อืม ว่าแต่คลอดออกมาก็อยากข้าวเลยพี่น้องเอ้ยภายในแต่ว่าแม่ก็บ่ได้เป็นหยังแข็งแรงดีปลอดภัยพี่น้องเอ้ย ปลอดภัยเบิดแม่เบิดลูกเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เสียงมัน
อืมพี่น้องเอ้ยเสียงหายแล้วพี่น้องเอ้ยเอานมยังมาให้คนกินฮะ
โทรไปหาอีแม่ได้
เอานมยังมาให้มันกินนะ
ยังบ่ได้ซื้อได้คันไปซื้อนมผงอยู่ห้านเจได ห้านเจวอน
สิหานเจวอนหยังนี่น่ะ นี่นี่ก็มี
ไม่ไปซื้อ
นมมันเด็กแรกเกิดเป็นเป็นกล่อง
เออมีคือกัน
เป็นกล่องผงนั่น
ถามเขาว่าเด็กแรกเกิด
มีมี ในนี่ก็มีคือกัน
มึงจะนมยังให้มันกินก่อนก็บ่เอานะให้กินก่อนให้คิวโลดให้กินก่อนนะ
อืม มันเกี่ยวยังมันยังน้อย
เด็กน้อย อะไรนะ
เด็กแรกเกิดเบอร์หนึ่งอะนะ
แรกเกิด
ตัวแรกนะ
จะเอา นมตาหมอแดงน้อยๆเป็นผง ให้ท่าหมอก็ได้
ถามแม่เขียว
ไปถาม
หมอเลยบ่มีนะนี่นะบ่มี
ไปถามก่อนนี่ปะ
ลีแล้วก็ยังเอามาให้กินได้ไง
กินมีนมใหญ่
ถามไปถามไปเยอะ
มันจะเติบโต
อืม อืม หน้าบางใหญ่พี่น้องเอ้ย
ขาวเนาะบ่แดงเนาะ
อ้วนสำรวน
หิว เฮ้ย
เจ้าน้อยเองค่ะ
คันสีบ่แดงน่ะมันขาว
อืมขาวอีหลี
อีแก้มกับอีกิ๊กออกมาน่ะหน้าแดง
พอมันก็ขาว
อือ หน้าน่ะแดงแดงแดงอ่องต่อง
เองก็ก็บ่ได้ดำ
มาแล้วแล้วเห็นบ่ดำน่ะเห็นบ่นางบุ๋มแห่งดำ
ก็บ่ได้ดำ
นอนจากแข้งนี่บ่นี่ฮะ
อืม ใช้เบิ่งมือก่อน
แปลงหลานกับพี่น้องเอ้ย
ทำไม เธอเป็นขันเป็นขันอยู่มือนะ
มือเป็นขันเป็นขันป้าพี่น้องมือป้ามันปัดเหี่ยว
แขนน่ะเป็นขอเป็นขอ แขนนี่นี่นี่เป็นขอเป็นขออย่างนี้
ป้าเธออ้วนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอให้ใหญ่สูงไวๆ
อืม สามสี่เดือนก็อุ้ม อุ้มแบกสบาได้เลย
สามสี่เดือนก็จะว่า
เด็กน้อยของมื้อนี่ใหญ่ไว
หาเดือนปีเลยแป๊บเดียว
เออ
อืม
อีกอีกเป็นอีกหาหกเดือนก็เป็นตะเต
อ่า พอสิเอาลูกได้อยู่ ฮะ
บ่รอดดอกให้กินยายังบ่กิน
เอาได้อยู่บ่กาวะ ได้ได้ <laughs> ดีใจเนาะได้ลูกผู้ชาย ปกติก็อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย เอ
กิน
อ
เอาคนนั้นเอาในในดัง
ท้องถบมือหั่นเด้ หิวแล้วเฮ้ยเอ้ย
ผมผมงอกผมหยิกบ่หรือว่าใด
โอ้ยผมบ่งอดอก หักหัวยาวเด้อหัวนะ
ยังเล่น
โอ้ยหลายคนก็มันก็สวยคือกันนั่นแหละบัดนี้
บ่มันเขาดึงบ่จัก
อืม ก็ดึงแหน่ไว้
อืม
บ่ดึงมันก็จะออก
ดึงหัวนะ
จนสิตาย ใจจนสิขาดตายน้อยเดียว
อืมแบบนั้นเลยแหละ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนก็จนสิใจสิขาด
อืม อืม พี่น้องเอ้ย เขาได้ก็ฮู้จักตอนนี้แหละ
อ๋อหายใจเลิกๆแล้วก็เบ่งหายใจเลิกๆแล้วก็เบ่ง
เบ่งที่มันบ่ได้ส่วงมันบ่ออกนะ
อืม อืม
มันเบ่ง ธรรมดาเลย คนเนาะเล็กน้อย
คันได้เอาวิทย์ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจนำละลาย อยู่ดีไม่แห้งเบิดแม่เบิดลูก
เจ้าสิหลับกินนมเนาะ
เต้านมพี่น้องเต้านมก็เรียบร้อยเตรียมเตรียมพร้อม ปองเต้าบากใหญ่เลยป้าคนบางคนน้อยๆเนาะเฮ้ย โพดโพ
แต่ว่าหัวนมใหญ่ไปประจักษ์
ถ้าจะจำเป็นจะพูนอยู่บ่
แต่ว่าเต้ามันอ่อนอันหัวมันอ่อนเยอะ
แค่เอาแกะมัน
แกะแล้วเหรอ
แกทางไหนแบบนี้
เพียง
หายเลยพี่น้องเอ้ยหิวเลยโอ้ย
อยู่นม
หายกันดีให้หายโลด
กำลังไปซื้อนมเดี๋ยวนี้
ให้หายโลด
แกะถาโลดเต้านม
คือบ่ได้เอียง
แกะแล้วไปล้างถา
กินทั้งพื้น
บ่แล้วบ่ได้ถิ่มไปตัวทีบจ้ะ
เอากระดาษอันนี้ อันนี้
เอออ่อนอยู่
น้ำกับหัวเสือล้างก่อนแล้ว
สำหรับเฮาก็ว่าอ่อนอยู่แต่ว่าเด็กน้อยปานนี้กัน
มีใส่
อืม
มันอยากเค็มเนาะมันคือเบอร์หนึ่ง
อืม อ่อนก็บ่อ่อนปานใด มันบ่คือตัวเนื้อเนาะ ใส่ถุงดำมีถุงเข่งนี่ก็ได้ เมื่อจะเอาไปทิ้ง
กินผ้าพรมผ้าแพร
อืม หิวแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ยังติดคน
เมื่อเขา ว่าเมื่อเพราะเขาจะให้ล้าง
เออเมื่ออาบน้ำอยู่เฮือนน้ำอุ่น
แต่ว่านุ่มแต่ได้แก้มแล้วนะ
<laughs> อย่าบายสติและมือนี่
<laughs> แม่จะเข้าป่าเลยเนาะเนาะให้ดำๆเนาะ คิดเอา
เอาผ้าอันนั้นมาเสร็จ เสร็จจังน้อย จำแป๊บ อืมพี่น้องเอ้ย
เงินตา
หลาน
อันแน่อันเออเออเออ
เพิ่นอืม
ฮะ อยากแล้วพี่น้องเอ้ยหิวแล้วหิวแล้วหลานก็ได้ ตอนนี้กำลังหิวแฮงพี่น้อง เขาว่าตอนแลงบ่จะให้เมื่อนี่
เนาะ
คือว่าไข้คันหันแหน่ก็ให้เมื่อแล้วบ่แม่นบ่
เออ
คันว่าแม่บ่เป็นหยังนะเมื่อได้
เป็นเขาซักยาเกกรรม
อืม
แบบนี้ แบบ อันกินข้าวได้กินน้ำได้เหี่ยวออกเขาก็แข็งแรงก็เมื่อได้แล้ว
อืม แม่น
ให้เพิ่นพักพื้นคือแบบ
เฮ้ยนิบเสียให้
นิบใส่แพร่นะเนาะแพร่ตัวห่อ
สิเสียตัวบ่
แพร่
เดี๋ยวพอพ้น
นี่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 
มันจะ
ลองมันเสียบหัวคน โอ้ยอย่าไปนิบนะฮะ โอ้ยบ่ยังเด้ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาภาควรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าหลายๆ สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
เวลาจังไทย